สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Mr.Parn วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปพบกับ 10 ผู้นำทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ บุคคลที่ใช้ความฉลาด กลยุทธ์ และความกล้าหาญนำกองทัพไปสู่ชัยชนะและเปลี่ยนแปลงโลก ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน พวกเขาคือผู้ที่กำหนดชะตากรรมของสงคราม และสร้างตำนานที่ยังถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ใครจะเป็นสุดยอดนักรบที่ทรงอิทธิพลที่สุด มาดูกันเลย ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโออย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ 1. อเล็กซานเดอร์มหาราช นักรบที่ไม่มีวันพ่าย ผู้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคโบราณ อเล็กซานเดอร์มหาราชคือราชาแห่งมาซิโดเนีย ผู้นำทัพบุกยึดครองดินแดนกว้างใหญ่จากกรีซถึงอินเดีย ด้วยกองทัพที่แข็งแกร่งและกลยุทธ์ที่เฉียบแหลม เขาสามารถพิชิตจักรวรรดิเปอร์เซีย และไม่เคยพ่ายแพ้ในสนามรบ 2. จักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ต จากนายพลสู่จักรพรรดิผู้ปฏิวัติศาสตร์ยุโรปด้วยสงคราม นโปเลียนเป็นหนึ่งในนักยุทธศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลก เขานำฝรั่งเศสเข้าสู่สงครามหลายครั้งและสร้างจักรวรรดิฝรั่งเศสที่ครอบคลุมทั่วยุโรป ด้วยยุทธวิธีอันชาญฉลาดเช่น กลยุทธ์ยุทธการสายฟ้าแลบ เขาเปลี่ยนโฉมหน้าการทำสงครามไปตลอดกาล 3. เจงกิสข่าน จอมทัพแห่งมองโกลผู้พิชิตครึ่งหนึ่งของโลก เจงกิสข่านผู้ก่อตั้งจักรวรรดิมองโกล ซึ่งเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ต่อ เขาใช้ยุทธศาสตร์การรบบนอานม้าบวกกับกองทัพที่เคลื่อนที่รวดเร็วเพื่อพิชิตดินแดนจากเอเชียถึงยุโรป พร้อมนำระบบการปกครองอันทรงประสิทธิภาพ 4. จูเลียส ซีซาร์ ผู้นำโรมันผู้เปลี่ยนแปลงอาณาจักรและสร้างตำนาน ซีซาร์เป็นนักการทหารและนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลของโรมัน เขาพิชิตดินแดนกอล ฝรั่งเศสปัจจุบัน และขยายอำนาจของโรมันอย่างมหาศาล พร้อมปฏิรูปกองทัพให้แข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าสุดท้ายเขาจะถูกลอบสังหาร แต่ชื่อของเขายังคงเป็นตำนาน 5. ซุนวู ปรมาจารย์แห่งกลยุทธ์ผู้เขียนคัมภีร์ ศิลปะแห่งสงคราม ซุนวูเป็นนักรบ และนักยุทธศาสตร์ ชาวจีนโบราณ ผู้เขียน ศิลปะแห่งสงคราม ซึ่งยังคงเป็นตำรากลยุทธ์ทางทหาร ที่ใช้กันจนถึงปัจจุบันแม้ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเขาเคยนำทัพรบจริงหรือไม่ แต่แนวคิดของเขามีอิทธิพลต่อสงครามทั่วโลก 6. พระเจ้าเฟรเดริกมหาราช ราชานักรบแห่งปรัสเซียผู้ปฏิรูปสงครามยุคใหม่ เฟรเดริกมหาราชเป็นกษัตริย์แห่งปรัสเซีย เยอรมนีในปัจจุบัน ผู้ทำให้กองทัพของเขากลายเป็นหนึ่งในกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรป ด้วยกลยุทธ์การรบแบบกองทัพเคลื่อนที่เร็วและการใช้ปืนคาบศิลาอย่างมีประสิทธิภาพ 7. สคิปิโออาฟริกานัส ผู้พิชิตฮันนิบาลและกอบกู้โรมจากคาเทจ สคิปิโออาฟริกานัสเป็นแม่ทัพโรมันผู้มีชื่อเสียงจากการเอาชนะฮันนิบาลแห่งคาเทจในสงครามพิวนิกครั้งที่สองเขานำทัพโรมันไปโจมตีคาเทจโดยตรงบีบให้ฮันนิบาลต้องถอนกำลังกลับและพ่ายแพ้ในที่สุด 8. ฮันนิบาลบาก้า นักรบแห่งคาเทจ ผู้ใช้ช้างศึกข้ามเทือกเขาแอล ฮันนิบาลเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เขานำทัพคาเทจข้ามเทือกเขาแอลพร้อมช้างศึกเพื่อโจมตีกรุงโรม และสามารถเอาชนะโรมันได้หลายครั้งในสงครามพิวนิกแม้จะพ่ายแพ้ในท้ายที่สุดแต่กลยุทธ์ของเขายังคงเป็นตำนาน 9. อติลาเดอะฮัน นักรบผู้โหดเหี้ยมแห่งอาณาจักรรัน ผู้สร้างความหวาดกลัวให้โรม อติลาคือผู้นำแห่งเผ่าฮัน ผู้ทำให้จักรวรรดิโรมันต้องหวาดกลัวด้วยกองทัพที่รวดเร็วและรุนแรงเขาทำลายเมืองมากมาย และขยายอาณาเขตของเผ่าฮันอย่างกว้างขวาง 10 จักรพรรดิเมกัง ซามูไรผู้รวมญี่ปุ่น และปฏิวัติการทำสงคราม โอดะโนบุนางะเป็นไดเมียว ขุนศึก แห่งญี่ปุ่น ในยุคเซนโกคุผู้ใช้ปืนคาบศิลาเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ และเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีสงครามของญี่ปุ่น เขาเป็นผู้ปูทางสู่การรวมชาติญี่ปุ่น ก่อนที่จะถูกลอบสังหาร และนี่ก็คือ 10 ผู้นำทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์แต่ละคนต่างมีความสามารถและกลยุทธ์ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นตำนานคุณคิดว่าใครคือผู้นำทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mr.Parn เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์และความลับของโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า